ค่ะ ก็คือต่อไปก็คือเทคนิคการใช้เพลง เพลงหมายถึงสำเนียงขับร้องหรือทำนองดนตรี และเทคนิคการใช้เพลงประกอบการสอนหมายถึง กลวิธีต่างๆที่ครูใช้สำเนียงขับร้องและทำนองดนตรี มาให้นักเรียนได้ร้องหรือครูร้องให้ฟัง ต่อไปเราก็มาดูความวัตถุประสงค์ของการใช้เพลงประกอบการสอน 1. เพื่อสร้างบรรยากาศที่สนุกสนาน 2. เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาร่างกาย จิตใจ อารมณ์ 3. เพื่อสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมผ่านเนื้อเพลง 4. ก็คือเพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ ต่อไปก็คือ ประโยชน์ของเพลงประกอบการสอน อันที่ 1 ก็คือสร้างแรงจูงใจให้แก่ผู้เรียน 2. ทำให้ผู้เรียนจดจำเนื้อหาได้มากขึ้น 3. ทำให้บทเรียนดูง่าย 4. สร้างบรรยากาศในการเรียน 5. พัฒนาทุกด้าน 6. เกิดความเพลิดเพลิน 7. เสริมสร้างวินัยให้แก่ผู้เรียน 7. ทำให้ผู้เรียนสนใจในบทเรียนมากขึ้น ต่อไปเรามาดูเทคนิคการใช้เพลงประกอบการสอน ครูสามารถใช้ได้ทั้งในขั้นตอนของการนำเข้าสู่บทเรียน ดำเนินการสอน การให้ผู้ปฏิบัติ สรุปบทเรียน และการวัดผลการเรียนรู้ ซึ่งครูต้องเลือกเพลงให้เหมาะกับแต่ละขั้นของกิจกรรมการเรียนการสอน สรุปนะคะ ในการสอนนักเรียนร้องเพลงนั้น ต้องคำนึงถึงความพร้อม ทั้งด้านร่างกาย จิตใจของนักเรียน และเพลงสำหรับนักเรียนที่มีอายุน้อยๆ ก็ควรเป็นเพลงที่เกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียนเห็นในชีวิตประจำวัน หรือเกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนเอง